พร้อมนะครับ มาต่อ อี พี สามครับคันนี้หลังจากที่ซ่อมแล้วก็ modify เกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลองรถกัน ว่าอารมณ์เป็นยังไงอันนี้เป็นเทอร์โบเดิมอัปเกรดนะครับ สามพัน นะฮะออโต้ เดี๋ยวเราลองดูนะอารมณ์เป็นยังไง บูทสักสิบปอนด์ โอเคสมบูรณ์แบบ แรงๆกันไป ให้คนจุนจุนแรงนะพี่ ต้องเหมือนต้องเหมือนน้ำมันหมดนะไปปลาย
อ่าอ่าครับ
อ่าฝากด้วยครับอีกหนึ่งผลงาน Ttracing Gears ผมช่างเต๋าครับ โอเคไหมพี่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ